สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับ Bitcoin ตอนนี้มีการปรับตัวขึ้นมาแตะ 26,500 เนาะหลังจากที่เมื่อวานมีข่าวในฝั่งของ BlackRock เนาะที่ยื่นขอการเปิดกองทุนนะครับ Bitcoin Spot ETF ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ตลาดมันดีขึ้นมานะครับพอร์ตของเราตอนนี้เขียวชอุ่มเลยนะผมเชื่อว่าเพื่อนหลายคนน่าจะ happy ในเช้าวันเสาร์นี้นะครับเทคนิคตอนนี้เรามองต่อกันยังไงเดี๋ยวรีบไปดูกันในคลิปนะครับก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับอยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับรวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะคนหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับและถ้าใครที่อยากไปคุยกันต่อในฝั่ง live chat ในฝั่ง Discord ก็สามารถเข้าไปแจมกันได้เลยนะฮะก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะคุยถึงข่าวก่อนนะที่ทำให้ตลาดมันปรับตัวเบรกขึ้นมานะครับตอนนี้แตะ 26,500 มีการย่อนิดนึงเนาะก็คือในฝั่ง BlackRock นะครับเป็นบริษัทที่ดูแลเงินนะให้กับลูกค้าหรือว่าเป็นคนที่จัดการเงินให้กับลูกค้าเป็นผู้จัดการกองทุนเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับได้มีการยื่นเรื่องนะครับกับทาง SEC เนี่ยว่าจะขอเปิดนะครับในฝั่งของ Spot Bitcoin ETF นะครับซึ่งข่าวนี้เป็นข่าวที่มากระตุก feeling ของคนนะที่ทำให้ Bitcoin มันปรับตัวเบรกขึ้นมาซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูกันนะว่า SEC จะอนุมัติในเรื่องนี้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในฝั่งของเทคนิคกันก่อนเลยนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมอนิเตอร์กราฟอยู่เนาะแล้วเพราะผมเองเนี่ยก็มอนิเตอร์เหมือนกันนะครับอยากจะมาอัปเดตเพื่อนๆกันแบบเร็วๆด่วนๆเนาะตอนนี้ในฝั่งของ Bitcoin ปรับตัวจาก bottom นะครับแถวประมาณ 24,800 ลงไปทิ้งไส้เบรกขึ้นมาเป็นแท่งใหญ่2แท่งนะครับตอนนี้ขึ้นมายืนนะครับเหนือเส้น EMA 12 แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าภาพ Day เนี่ยอาจจะต้องมีการ test แถวเนี้ย ประมาณวันถึง2วันอยู่แถวโซนนี้ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นต่อหรือว่าจะมีการย่อนิดหน่อย นะครับซึ่งจะต้องไม่ย่อลึกนะหรือว่าย่อลงมาปิดในภาพ Day ต่ำกว่านะครับเส้นค่าเฉลี่ย 12 ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะในภาพ week นะฮะในภาพ week เนี่ย ผมคิดว่าอีกประมาณวันหนึ่งกับอีกประมาณ 20 ชั่วโมงเนี่ย ในฝั่ง Bitcoin ควรจะต้องเบรกขึ้นมายืนด้านบนเลยถึงจะดีมากๆนะครับถ้าเบรกขึ้นไปเป็น bullish engulfing เนี่ยถือว่าพอร์ตของเราเนี่ย happy เลยนะฮะเพราะว่าเรารวบฝั่งของ grid ลงมาละในฝั่งของ future เราก็ได้ของต้นทุนอยู่แถวประมาณ 25,300 ตอนนี้เพราะว่าเมื่อเช้าผมได้เติมเวอร์ชันไปบางส่วนนะครับไม้แรกเราเข้าไปแถวประมาณ 25,080 โดยประมาณเฉลี่ยตรงนั้นนะครับก็ทยอยเก็บมาเรื่อยๆตอนนี้ดีดกลับขึ้นมาละในภาพ week เนี่ยถ้าจะดีต้องขึ้นไปยืนแต่ถ้าเกิดไม่ค่อยดีเนี่ย week 2 week เนี้ยจะซึมต่อนี้จะเป็นอาการที่ตลาดมันจะ drop ลงต่อนะครับถ้าให้ดีต้องเบรกขึ้นไปเลยนะครับในภาพ4ชั่วโมงมาดูกันแบบยิบย่อยหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับภาพ4ชั่วโมงเนี่ยมีการปรับตัวเบรกขึ้นมาละมันจะมีแนวต้านแถวประมาณ 26,200 ที่เมื่อกี้ผมได้อัปเดตเพื่อนๆไปก่อนหน้านี้นะในคลิปนะครับแล้วก็พอเบรกขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันมีการย่อลงมาแบบเบาๆอันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งสัญญาณที่ดีนะครับในภาพ4ชั่วโมงนะภาพ3ชั่วโมงเบรกขึ้นมาเหมือนกันย่อเบาๆเหมือนกันนะครับโอเคเลยภาพ2ชั่วโมงเบรกเหมือนกันย่อเบาเหมือนกันโอเคเลยแล้วก็ดูเหมือนจะยืนบนแนวต้านตรงนี้ได้นะครับภาพ1ชั่วโมงดูเข้าไปต่อเป็นไง ยืนบนเส้นค่าเฉลี่ยละตอนนี้มีการลงมาแตะนิดหน่อยนะครับซึ่งแถวๆนี้1ชั่วโมง2ชั่วโมงถัดไปจะต้องมีการเบรกขึ้นต่อ นะครับเทรนจะแข็งมากขึ้นนะครับในภาพ15นาทีดูแบบยิบย่อยกันหน่อย15นาทีมีการปรับตัวเบรกหลุดลงมาบ้างนะครับ30นาทีเป็นไง เริ่มเข้ามาอยู่ในโซนตรงกลางแล้วนะครับคราวนี้ โซนที่เราควรจะต้องดูคือ1ชั่วโมงว่าจะมีการดึงกลับขึ้นไปแรงๆหรือเปล่านะครับแล้วก็ภาพ day ที่กำลังเล่นอยู่นะครับตอนนี้ผมจะมอนิเตอร์1ชั่วโมงแล้วก็ภาพ day คู่กันไปว่าเป็นยังไงถ้าเกิดภาพ day สามารถปิดแถวนี้ได้มีการย่อนิดหน่อยเป็นจุดที่น่าสนใจในการที่จะ follow buy เพิ่มเข้าไปนะครับเพราะว่าย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อแรงในการขายไม่ค่อยมีนะครับต้องรอดูกันนะว่าสิ้นวันนี้จะเป็นยังไงคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของ trend line นิดนึงว่าการปรับตัวขึ้นมาตรงนี้ มันมีแนวต้านตรงไหนบ้างนะครับแนวต้านที่ผมเห็นเลยก็มีแถวๆประมาณ 27,300 แถวโซนนี้นะครับโดนเทขายมาก่อนหน้านี้แล้วก็มีเรื่องในฝั่งของการฟ้องร้อง Binance Coinbase นะครับ Robinhood ที่มีการ delist เหรียญ altcoin ต่างๆออกไปนะครับแถวโซนนี้แล้วมัน drop ลงมาแถวนี้จะมีแรงเทขายเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนติดอยู่ นะเพื่อนแต่คราวนี้ตัว trend line ตรงนี้มันสอดคล้องกันกับตัวแนวต้านนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยจุดที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเลยคือประมาณ 27,300 ถ้าย่ออีกวันสองวันเบรกขึ้นไม่ได้นี่สวยมากนะครับมันจะเข้าไปในฟอร์มของ wave ที่จะมีการปรับตัวที่เราเคยมีการวิเคราะห์กันไว้ว่าแถวจุดเนี้ย นะครับเป็นจุด bottom นะที่ผมมองว่าไม่แลบหัว1ตรงนี้นะครับก็คือยังไม่แลบนะยังไม่แลบปรับตัวลงมาเป็นขึ้น4กำลังขึ้น5ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดมันปรับตัวขึ้นต่อแล้วก็ break high ตรงนี้ขึ้นไม่ได้เป็นการ confirm ว่าเป็น5ละแต่ตรงนี้มันอาจจะมีลักษณะของการเป็นคลื่นย่อยของ wave 5ก็ได้อาจจะเป็นลักษณะของ5ขยายที่มันจะขึ้นไปไกลๆก็ได้เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะฮะคราวนี้ในภาพ time frame เล็กๆเนี่ยเราเจาะลึกกันอีกนิดนึงนะว่าตัวแนวต้าน นะครับเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นใช่ไหม แล้วก็ขึ้นมา test ตัวแนวต้านตรงนี้ที่เราคุยกันอยู่ ย่อไม่ลึกย่อไม่แรงนะครับต้านต่อไปก็จะเป็นแถวมา272 ที่เราให้เพื่อนดูใน time frame day เมื่อกี้แล้วก็มีต้านถัดไปด้านบนนะครับ282 ถ้าเบรกพวกนี้ขึ้นไปได้สวยเลยนะครับซึ่งจุดที่เราเข้าหรือว่า risk reward ที่เราเข้าไปเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะต้นทุนเราอยู่แถวประมาณ2508 ที่ผมมีการอัปเดตเพื่อนในห้อง OK Signal นะครับแล้วก็เมื่อเช้าปิดไปมีย่อลงมาผมก็เติมเข้าไปเพิ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้เข้ามาเล่นใน time frame day ละแต่ถ้าเกิด time frame day เริ่มหลุดเนี่ยเราอาจจะลด position หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของการปรับตัวลงลึกหรือว่าเคสนี้กันบ้าง นะครับเคสนี้ ผมทำการแก้นะครับแก้เคสนี้โดยการวางโซน grid ไว้ถ้าเกิดมันเป็นเคสนี้ยังไงได้ลงไปรวบด้านล่างแน่นอน 20,000 เนี่ยได้ของแน่ๆในฝั่งของ DCA ของ Bitcoin แล้วก็ได้เก็บของไปด้วยนะครับแต่โอกาสในการปรับตัวลงลึกเนี่ยตอนนี้จะมีน้อยลงละ ถ้าเกิดเริ่ม break ใน time frame เล็กที่เมื่อกี้ผมคุยกับเพื่อนไปเนี่ยนะครับเคสนี้ก็ต้องลบทิ้งเพราะว่าเปอร์เซ็นต์การเกิดมันจะน้อยลงนะครับมันไม่ยอมเบรกหลุดตรงนี้ลงมานะครับซึ่งเรา bias ในการเทรดในเคสหนึ่งอยู่แล้วก็คือเคสนี้นะครับที่ผม bias ก็คือ position ตอนนี้ future เต็มพอร์ตเลยนะครับเต็มพอร์ตเลยนะครับตั้งแต่ เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ run trend ไปเรื่อยๆนะให้เพื่อนดู แล้วผมก็ดึงเงินตั้งแต่เมื่อวานละที่เป็น profit ออกมา ผมจะดึงวันละ 200 300 200 300 เหรียญเนี่ยออกมาทำการเปิดกลยุทธ์อื่นให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราถูกทางแล้วเนี่ยเราจะต้องปรับกลยุทธ์ต่อนะให้เราได้เปรียบเพิ่มมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นการ DCA ก็ได้ หรือว่าการวางโซนเพิ่มก็ได้นะครับในกรอบเล็กๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในฝั่งของตัว ตลาดภาพรวมอื่นๆกันบ้างนะ เมื่อวานในฝั่งดาวโจนส์ drop ลงมา 100 จุดนะครับ เมื่อวานวันศุกร์นะ วันนี้วันเสาร์นะครับ เช้าวันเสาร์นะ drop ลงมา 100 จุดเมื่อวานปิดไปละ ในภาพ week เป็นไงบ้าง เบนดูก่อนนิดนึง ภาพ week ก็เป็นแท่งเขียวอยู่นะครับ เทรนด์ก็ยังดูค่อนข้างแข็งแรงอยู่ ดังนั้นถ้าเกิดเรามาผสมกับในฝั่งคริปโตที่เราเทรดเนี่ย ทิศทางยังเป็นในฝั่งบวกอยู่นะครับ ที่จริงเนี่ยดาวโจนส์ NASDAQ เนี่ยขึ้นมาก่อนละ Apple New High ไปแล้วนะครับตอนนี้ในฝั่งของคริปโต bitcoin เริ่มทยอยเริ่มทยอยนะครับ ทองคำเป็นไง ทองคำ เมื่อวานรู้สึกว่าทองคำจะ ดีดขึ้นไปนะเออใช่ดีดขึ้นไปนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดใครที่มีการ short ทองอยู่นะ แนว stop loss ก็อยู่แถวประมาณ 1983 นะครับ อันนี้เราเลื่อน trailing ลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับการ short ทองนะเราก็มีทองอยู่เหมือนกันนะครับน้ำมัน sideway อยู่ในกรอบนะครับ DXY นะครับวิ่งลงมาด้านล่างแล้วลงมาจอดด้านล่างแล้ว อันนี้จะเป็นโอกาสนะที่ถ้ามันเบรกทะลุลงไป แล้วเราไปดูใน time frame ใหญ่ๆอาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจเข้าไปสะสมหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกราฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคิดว่าแนวรับที่น่าสนใจเนี่ยอาจอยู่แถวๆโซนด้านล่างนะครับ 99.2 อะไรเงี้ย ก็จะเริ่มทยอยเก็บเพิ่มนะครับในฝั่งของดอลลาร์ หรือว่าจะเปลี่ยนนะจากเงินบาทมาเป็น ฝั่งของ US บ้างนะครับ ก็สามารถจัดสรรกันได้นะครับ คราวนี้ในฝั่ง Bitcoin เมื่อกี้คุยไปแล้วนะครับ มาดูในฝั่ง Altcoin กันบ้างว่าการกลับตัวของเขาในรอบนี้เนี่ย มันขึ้นตามมาหรือเปล่านะ ในภาพ day เห็นปะ SAND ยังไม่ค่อยขึ้นเลย เอาคอยจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะในรอบนี้ครับสำหรับใครที่ถือเอาคอยเยอะๆนะครับ ซึ่งเอาคอยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีการเทรดเฉพาะตัวที่ตัวที่ไม่น่าสนใจจริงๆ แล้วก็ตัวที่ถือ spot ก็จะถือแบบ run trend ยาวๆไปเก็บตามเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับ SAND ก็ยังไม่ค่อยมีแรงนะฮะ ในฝั่งของ XRP drop ลงมาแล้วทะลุลงมาแล้วตั้งแต่แท่งนี้แท่งนี้น่ากลัวนะทะลุลงมาขึ้นไปเจอต้านด้านบนไม่ยอมขึ้นไปนะครับทะลุลงมาโดนกดลงมา มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นนะครับก่อนหน้านี้อ่ะซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเทรนด์มันค่อนข้างแข็ง แต่ถ้าเกิดมาสามารถยืนแล้วเบรกได้นี่โอเค แต่ถ้าเบรกไม่ได้หลุดด้านล่างอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ CSZ New Low ไปแล้วนะครับแรงดึงกลับมาไม่ค่อยมี DOS นะครับ DOS เป็นตัวหนึ่งที่เริ่มมีแรง เริ่มมีแรงนะแล้วก็เราถือ spot อยู่นะครับ OP เป็นตัวหนึ่งที่เราถือในฝั่ง future เหมือนกัน ตอนนี้ก็มี OP กับ BC ที่อัปเดตเพื่อนในห้อง OK Signal ก็สามารถเข้าไปแจมกันได้นะครับ ARB เป็นไงบ้าง มีการดึงกลับมา แต่ถามว่าแท่งนี้กดลงมาแรงกว่า ก็ยังไม่สามารถดึงขึ้นไปเพื่อยืน เหนือราคาที่มันเคย drop ลงมาก่อนหน้านี้ได้ ก็ยังมองเป็น downtrend อยู่นะครับในฝั่ง ARB ซึ่งมัน drop ลงมาจากด้านบนเนี่ย <laughs> เยอะเลยนะ หลังจากที่มันมีการเบรก ในฝั่งของ low ก่อนหน้าลงมาที่ตอนนี้เราโดน stop loss ไปใช่ไหม rebound กลับขึ้นมานะครับ ตรงจุดนี้ที่ผมบอกว่าเฮ้ยต้องโฟกัสในฝั่งการ short อย่างเดียวนะถึงจะดี มันจะคล้ายๆกับพวกเค้กพวก CSZ อะไรเงี้ยที่มันเบรกลงมานะครับอันนี้เพื่อนๆลองไปดูเป็น case study ได้นะครับในฝั่งโซเป็นไงบ้างโซมีการ rebound กลับขึ้นมาแต่ไม่ได้รุนแรงมาก นะครับอาจจะต้องรอดูแถวแนวต้าน16.3 อะไรเงี้ยว่าจะขึ้นมาแล้วมี reaction ยังไงบ้างนะครับ MATIC เป็นหนึ่งตัวที่ drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะวันก่อน แต่ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นละ จุดนี้น่าสนใจนะของ MATIC คือเรายังไม่ได้เข้าเลยแต่บอกเพื่อนว่าเฮ้ยตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่มีการ break low ลงมา แล้วก็มีสัญญาณการดึงกลับพวกทิ้งไส้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่าสัญญาณนี้เป็นหนึ่งสัญญาณก่อนเลย ก็คือการอ่อนแรงถูกไหมแต่ถ้าเริ่มมีการ confirm ใน time frame เล็กๆอันนี้น่าสนใจ risk reward ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับท่านเพื่อนลองดูเนี่ย มันอีกประมาณ 14%เองนะครับในฝั่ง MATIC นะฮะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัว position กันนิดนึงนะว่าตอนนี้ ที่เราอัปเดตกันในห้อง OK Signal เนี่ยนะครับผมเปิด position ไปล่าสุดแล้วก็มีการปัก pin ไว้นะตอนนี้ผมเลื่อน stop loss ขึ้นมานะครับเมื่อเช้าเติม position ไป แล้วก็เลื่อนมาที่ 255 ละนะครับ position ตอนนี้เราค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงเลย แต่เราจะมีเขาเรียกว่า profit ที่มันเกิดขึ้นนะครับ สามารถดึงมาเปิด position เพิ่มได้ แล้วก็จุด liquidate มันขยับขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะเป็นลักษณะของการ snowball ที่เราได้มีการพูดคุยกับเพื่อนไปว่ามันทำยังไง มันทำประมาณนี้นะ ผมกำลังจะทำให้เพื่อนดูอยู่นะครับ คราวนี้พอมันเกิด profit เกิดขึ้น เราทำไงกันได้ต่อ เราดึง profit ออกมา มาทำอย่างอื่นต่อนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำให้เพื่อนดูด้วยนะครับ ในฝั่ง OK File เพื่อนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ในการคำนวณเงินได้นะครับ ก็เข้ามากรอกตัว UID ของ OKX นะครับ ในนี้ก็จะมีห้อง 2 อันเนี้ยที่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะน้องเขาจะให้ยศเพื่อนๆกัน แล้วก็มีเสื้อด้วยนะที่เรากำลังแจกอยู่ตอนนี้นะครับ สิ้นเดือนเนี่ยจะทำการแจกเสื้อยืดเสื้อฮูดพวกนี้นะครับ ทั้งหมด 35 ตัวนะครับที่จะแจกกับเพื่อนๆนะก็อย่าลืมเข้ามาแจมกันแล้วกัน เดี๋ยวจะมีการ spin นะแจกของให้กับเพื่อนๆคราวนี้ผมดึง cash flow มาละ นะครับดึง cash flow ที่มันเป็น profit มานะครับจากพอร์ตนั้นนะมาในพอร์ตตัวอย่างนี้ เพื่อที่จะปรับกลยุทธ์ให้กับเพื่อนๆดูต่อ แล้วก็ในนี้จะมีในฝั่ง spot ด้วยที่เรา run อยู่นะครับเป็นพอร์ตตัวอย่างของเรานะครับแล้วก็มีในฝั่ง Bitcoin ที่ DCA ไว้ เดี๋ยวจะทำการ transfer ไปเก็บใน Hardware Wallet นะครับอาจจะมี process ตรงนี้ให้เพื่อนดูเป็นตัวอย่างด้วยว่าทำยังไงนะครับ cash flow ที่ผมดึงมาผมจะดึงมาประมาณวันละ 200 กว่า 300 กว่าตาม profit ที่มันเกิดขึ้น ผมจะคูณเป็นเปอร์เซ็นต์เอานะครับตอนนี้ดึงมา 260นะผมจะทำการ transfer นะ transfer ไปที่ sub account นะครับ sub account ตรงนี้ก็เดี๋ยวผม transfer ไปที่ DCA แล้วกัน DCA ต่อนะผมอยากจะวางโซน grid เพิ่มเข้าไปแต่โซน grid มันจะเล็กไปหน่อยอาจจะแบบไป DCA เพิ่มในช่วงตอนเย็นก็ได้ นะครับ260นะ transfer ไปที่ตัว sub account แล้วก็ switch account มาที่ DCA port นะครับ swap มาเสร็จปุ๊บเข้ามาที่ trading bot นะครับ ให้เพื่อนดูนิดนึงว่า Trading Bot เป็นไงบ้าง วันนี้มี Cash Flow เกิดขึ้นจากตัวพอร์ต grid เยอะเลย แต่ยังไม่ทำการถอนเลยนะเดี๋ยวจะถอนให้เพื่อนดูอ่ะกดที่ View All นะครับ View All เข้ามา drop ลงมาด้านล่างนะครับ ดูพอร์ต grid กัน เริ่มกลับมาเขียวแล้วเห็นไหมแต่การเขียวตรงเนี้ยมันมีการรวบไม้ด้านล่างขึ้นมานะครับ อย่างเช่นไม้ 8,000 ตรงเนี้ยเรามันลบจริงนะ แต่เราลองดูว่ามันมี profit เกิดขึ้นเห็นไหม withdraw profit 18 เหรียญ 19 เหรียญเราก็กดไปเนี่ยมันก็เหมือนเรามาเก็บไข่ตอนเช้า เหมือนเราเล่นเกม Harvest Moon นะเก็บไข่ตอนเช้าอันนี้ได้โซนหนึ่งเนี่ยเราก็ไล่ไปนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยมีโซนให้เราเก็บไปเนี่ยก็กดไปนะครับ อันนี้คือพอร์ตที่เราทำให้เพื่อนดูเป็นตัวอย่าง ซึ่งตรงเนี้ยเรามีไฟล์ Excel ในการคำนวณ overall ให้กับเพื่อนๆอยู่ ทั้งภาพรวมนะครับ ทั้งฝั่งของ grid นะครับ พวกนี้ที่ผม set up เพิ่มเข้าไป แล้วก็ในฝั่งของการเทรด future ด้วยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมา set up นะครับตัว recurring buy เพิ่มเข้าไปให้เพื่อนดูนะว่าเราจะทำยังไง ซึ่งเพื่อนสามารถ add ได้ อันนี้พูดกันทุกเช้าเลยนะ เพราะว่าจะดึง cash flow ทุกวันแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เพราะมันถูกทางกด daily เข้ามานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ตอนกลางคืนเลยแล้วกัน ผมจะทำการ DCA ขึ้นไปในชุดนี้นะ ตอนดึกๆนะครับเมื่อกี้260 ใช่ไหมผมจะDCA วันละ 10 แล้วกันนะครับ 10 ไปเพิ่มเข้าไปกด เพื่อแต่ก่อนอื่นต้องทำการ transfer เงินจากที่เมื่อกี้เรา transfer มาก่อน กด transfer max เข้าไปปุ๊บ create confirm ปุ๊บ เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ก็เสร็จมาอีกหนึ่งตัว ซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่ตัวเลื่อนลงมาดู recurring buy ผมมี 10 ตัวแล้วนะครับ เนี่ยซื้อทุกวันเลย ก็ตอนช่วงบ่าย7โมงนะฮะ แล้วก็ตอนช่วงทุ่มแล้วเนี่ยผมจะเฉลี่ย 3 รอบ เช้ากลางวันเย็นเหมือนกินข้าวเลยนะครับ ก็ 10 เหรียญ10 เหรียญ20 เหรียญก็ได้ แล้วแต่เรานะก็จะมีบางช่วงที่ผมเซตไป 50 เหรียญด้วยต่อรอบนะครับ ต่อวันนะต่อวันนะครับ ตอนนี้เก็บมาประมาณ1,400ละ1,500ละนะครับ ซึ่งพอมันเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ย เราทำไงต่อให้เพื่อนดู ผมก็จะทำการเข้ามาที่หน้า asset ก่อน คือมันเก็บให้ผมอยู่แล้วนะครับ transfer เลย เพราะว่ามันอยู่ในฝั่งของ trading นะครับ transfer มาที่ funding นะ เลือกในฝั่ง Bitcoin transfer max เลย เพราะว่าพวกนี้มันเป็นเหรียญที่เรา DCA มานะครับ เราก็มาดูดิว่าในฝั่งของ funding เนี่ย รอบนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ เมื่อวานเราได้ประมาณ 170 กว่าเหรียญนะครับ 170 กว่าเหรียญ เราก็ทำการ transfer ไปที่ account main นะก็เลือกไปที่ switch ไปก่อน อันนี้มันจะยุ่งยากนิดนึง แต่อยากให้เพื่อนใช้งานในฝั่งของ sub account เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆ เราสามารถแบ่งแยกกลยุทธ์ได้ในการเทรดนะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บเข้ามาที่ sub account ตรงนี้นะอ่ะแล้วก็กดจาก DCA เนี่ย transfer มา แต่เราต้องทำการ switch เปลี่ยนด้านจาก sub account มาที่ main แล้วก็เลือกในฝั่ง Bitcoin ด้วย เลือกเป็น BTC BTC นะครับเนี่ย Bitcoin ปุ๊บแล้วก็ transfer max มาคราวนี้เงินจากทำการ DCA เมื่อกี้เข้ามาแล้วของเมื่อวานเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้ทุกวันในแต่ละพอร์ตในแต่ละพอร์ตที่ผมแยกไว้นะครับคราวนี้มันจะเข้ามาใน funding แล้วเนี่ยเมื่อกี้เรามีอยู่ 4,000 กว่าใช่ไหมตอนนี้ขึ้นมาเป็น 5,100 ละเดี๋ยวถ้าสมมติครบ 0.3 BC ผมก็จะทำการ transfer จากตรงนี้ไปเก็บในฮาร์ดแวร์ในเซฟของเรา นะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนเป็นไอเดียแล้วกันลองดูถ้าเกิดใครที่มีคำถามก็สามารถทักเข้ามาถาม Discord ได้เลยนะฮะสรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาคุยกันถึง BlackRock นะที่เข้ามาถูกจังหวะเลยนะทำให้ Bitcoin ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับมาแตะ 26,500 ได้นะครับตอนนี้ก็มีการย่อนิดหน่อยนะฮะเมื่อเช้าก็เติม position เข้าไปถ้าใครที่อยากจะเข้าไปแจมกันก็สามารถเข้าไป Discord ได้นะครับเพื่อนๆตอนนี้ถือ position อะไรกันอยู่แล้วก็สภาพพอร์ตเป็นไงบ้างพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์นิดนึงนะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับหลายๆคนจิตตกส่วนตัวผมเองนะก็เป็นเหมือนกันแล้วก็มีแรงกดดันในการเทรดค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าตลาดมัน dump ลงมาแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับเพื่อจะได้แชร์ไอเดียกันถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีและก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ